นี่คือระบบแสดงผลอัจฉริยะสำหรับเกษตรสมาร์ทฟาร์ม ผลงานของสามเณรจากแผนกคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน วิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำเอานวัตกรรม และเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำสูง มาประยุกต์ใช้กับงานด้านการเกษตร และนำมาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับเกษตรกร
เนื่องจากปัจจุบันนะครับเกษตรกรเนี่ยใช้วิธีการทำการเกษตรแบบดั้งเดิมก็คือการพึ่งธรรมชาติ พึ่งดิน พึ่งน้ำพึ่งฟ้าพึ่งฝนมากจนเกินไปทำให้ผลผลิตที่ได้นั้นไม่ตรงตามที่เราคาดไว้ โดยที่เราไม่สามารถรับรู้หรือควบคุมปัจจัยเหล่านั้นได้เลย เช่น พืชในเวลานี้ต้องการปุ๋ย เราไม่รู้เราจึงรดน้ำเข้าไป รดไปเรื่อยทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตอย่างไม่เต็มที่ผลผลิตที่ได้นั้นก็น้อยลง แถมยังสูญเสียงบประมาณโดยใช่เหตุอีกด้วยครับ ทางเราจึงคิดค้นระบบนี้ขึ้นมา ซึ่งตั้งอยู่บนหลักแนวคิดของเกษตรยุคใหม่ คือการใช้เทคโนโลยีที่มีความแม่นยำสูง ในการช่วยทำการเกษตรครับ
สำหรับระบบแสดงผลอัจฉริยะสำหรับเกษตรสมาร์ทฟาร์มมีการตั้งค่าการทำงาน ให้สามารถตรวจวัดค่าเฉลี่ยได้ทั้งหมด เจ็ด ค่าเฉลี่ย ประกอบไปด้วย การวัดค่าความชื้นในดิน ความสมบูรณ์ของดิน ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน อุณหภูมิในน้ำ ความเข้มข้นของแสง อุณหภูมิในอากาศ และความชื้นในอากาศ ซึ่งค่าทั้งหมดนี้จะถูกแสดงผลผ่านเว็บไซต์ ที่มีชื่อว่า NetPie และมีการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน ในกรณีที่ค่าต่างๆมีความผิดปกติ ไม่ว่าเกษตรกรจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถควบคุมการทำงานได้ง่ายๆ ผ่านสมาร์ทโฟน
สำหรับหลักการทำงานของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับ ตัวระบบของเรานะครับ จะแสดงผลผ่านทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่า NetPie ครับ โดยที่เซนเซอร์ค่าที่ได้รับจากเซนเซอร์ต่างๆ จะส่งค่าต่างๆ มาที่ตัว node ที่อยู่ในตู้ controller ครับ หลังจากนั้นตัว node เอ็ม ซี ยู ที่อยู่ในตู้ controller จะส่งค่าไปที่ตัว NetPie ซึ่งตัว NetPie เราก็ต้องมาตั้งค่าอีกที เพื่อรับค่าและแสดงผลค่าต่างๆ ที่ได้รับมาครับ
และอุปกรณ์ของเรานะครับยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้าได้ เช่นพัดลมระบายอากาศ หลอดไฟช่วยในการเจริญเติบโต หรือปั๊มน้ำครับ เพื่อช่วยให้เราควบคุมไร่ของเราได้ ไม่ว่าตัวเราจะอยู่ไกลจากไร่ของเรามากเพียงไหน ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ก็สามารถควบคุมไร่ของเราได้ครับ
จะเห็นได้ว่าระบบแสดงผลอัจฉริยะสำหรับเกษตรสมาร์ทฟาร์ม ผลงานการคิดค้นของสามเณรจากแผนกคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน วิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถือเป็นต้นแบบเทคโนโลยีที่ตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ดูแลรักษาง่ายและยังสามารถนำไปใช้ในสถานที่ที่มีการทำการเกษตร หรือชุมชนได้เป็นอย่างดี